เดี๋ยว วัดตะเคียน วัดตะเคียน มน เดี๋ยวด้านในก็พระนั่ง
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 11 มกราคม 2567 นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสมาร่วมนะครับ งานมุทิตาจิตทำบุญอายุวัฒนมงคล 66 ปีนะครับ พระครูยติธรรม มานุยุทธนะครับ หรือหลวงพ่อแป๊ะนะครับ วัดสว่างอารมณ์แคแถวนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมี เวลา 13 นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงนะครับ ก็จะมีพิธีมหาพุทธาภิเษก หลวงพ่อทวดนะครับ ซึ่งวันนี้เกจิอาจารย์มา เยอะนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศในงานนะครับ นี่ก็เป็นภายในงานนะครับ ก็มีทั้งโรงทาน และก็ แจกอาหารการกินนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในงานนะครับ เกจิอาจารย์ก็ มากันเยอะแล้วนะครับ นี่ครับหลวงพี่น้ำฝนก็มานะครับ
นิมนต์พระบางรูปนะครับเดินด้านเต็นท์ ด้านเต็นท์นะครับ
ตอนนี้ก็ได้นำแผ่นทองมาให้ พระอาจารย์แจ้นะครับ จารย์นะครับ
ไม้ตะเคียนเนี่ยที่เป็นร้อยล้าน
หลวงพ่อสุริยันก็มานะครับ
ไอ้เตียวจิวเตียวจิวกับรู้สนิทสนิทกับลูกศิษย์ นัดไว้แต่ก็ไปนัดได้
นี่คือวัตถุมงคลที่จะ ทำพิธีพุทธาภิเษกวันนี้นะครับ
คารวะก็ไปหาอะไรทานมานะครับคารวะของมาในงานเนี่ยจะเป็นบางครั้งผมก็อาจจะไม่ดูแลไม่ทั่วถึงเนาะ
เป็น
ก็ไปทานนะเอาเด็กนักเรียนบ้างโยมก็ไปทานเอาเนาะ
หลวงพ่อทวดสมเด็จพระมหา
ถ้ามาวัดบอกว่าไม่ได้แดกก็สาธุ
รัชมงคลมุนี ก็จะมีพิมพ์พระรอดนะครับพิมพ์พระรอดเนื้อนำเลิกก้นครก
มาวัดบอกว่าไม่ได้หิวก็บอก บางเรื่องก็หากินเองนะครับบางเรื่องก็หาให้กินนะ
ตะกรุดทองคำ3 ดอกนะครับ
อย่างเช่นพระนี่ก็หา
แล้วก็มีหลวงพ่อทวด
ถ้าคารวะนี่เราเดินหาเองเนาะ
เป็นตะกรุดทองตะกรุดเงินตะกรุดนาคนะครับ
คารวะก็เดินอาจารย์วันชัยทานยังอ่ะ อาจารย์วันชัยอาจารย์ช้างหาอะไรทานยัง
แล้วก็จะมีเหรียญนะครับ
ทานได้แล้ว ครับผมขอไว้ด้วยความรักเคารพ วันนี้ อาจารย์แขกมาเปล่าไม่รู้ เก๋ เก๋ เก๋ไปยังเก๋ เก๋ได้กิ่งมายัง เก๋ได้กิ่ง อาจารย์แขกมาเปล่าไม่รู้อาจารย์ติเนรข้าพุทธคุณ มา เนาะ แล้วก็ อาจารย์แขก นี่ไงบอกให้มาด่า เราคุณโตรออยู่ด้านโน้น ผมพ่อขาวรอ โอเค
หลวงปู่ทวดแบบ
แกกำลังออกมาแล้ว
รูปหล่อก็มีนะทุกคน
อย่านั่งด้านท้ายได้มั้งไม่นั่งกับฤาษีเนรได้มั้ง
แล้วก็เป็นพระพิฆเนศนะครับ
ได้ป่ะเต๋
เป็น
อะไรยกขึ้นมา
หลวงปู่ทวด
ฮะ ฮะ
เป็นพิมพ์เม็ดแตงก็มีนะครับ
ไอ้ของไม่มานะ นั่งได้ตรงนี้สององค์
สร้าง 19 ชุดนะก็มีเนื้อทองคำเนื้อนาคเนื้อเงินนะครับ
ได้ไหม นี่ไงผมทำท่าไหม นั่งนี่ไง นั่งอันคือเองกับอาจารย์แขก ได้ไหมสององค์นี่ไง ฮะ หลวงพ่อพิมพ์ต้องย้ายโต๊ะมาโต๊ะนี้ออกเอาสองโต๊ะตั้งนี่ แจงด้วย
อันนี้ปู่ไทยพระ ปีนี้อายุร้อยเท่าไหร่ ต้อง100 บาทที่ หมดเลย 150 ปี เข้าไปใกล้ไปเลยเข้าไปใกล้หน่อยจริงๆก็เยอะเลยครับสวัสดีครับเป็นไงพี่ตุ้มสบายดี อ่า
วันนี้ถือว่ารวมเกจิเลยนะครับ รวมเกจิอาจารย์
อย่าไปเลือกยกไม้หมดเลย
หลวงพ่อเกาะก็มานะครับ
คุณนานเชิญ สวยเลยต้องสวยเลยพวกพี่ไม่สวยเลยไง
หลวงพ่อไพบูลย์วัดหงส์นะครับ
จันต่อไอ้วัดต่อจังหวัดไหน วัดต่อ เอาเย้าแย่กันเนาะหัวโป่งมาปั๊มยางหัวโป่ง ผมว่าเอา ถ้า พ่อนันไม่มาเลยไม่รับจริงเลย เอาแวะไหนพ่อนัน บ้างเอาลูกกระโถนน้ำบ้างเลยแล้ว มีป่ะ นี่ ตรงนี้เอามาให้หลวงพ่อ สุโขทัยนครปฐมสุพรรณบุรี ดังไปแล้วผมก็ต้องอาศัยลูกศิษย์แดกแล้วทุกวันนี้ อ้าวกงศิวิไลมา
การมาเดี๋ยวมันจะรักอาจารย์เนี่ยเฮ้ยตัวทีแล้วเลยจะรักกงศิลาที่สุดคนหัวมหารักกงศิลารักผมกงศิลาเที่ยงเอา เรื่องนโมเวสโตติมจาติวันนโมเวสโตติมเอานโมเวสโตติมจา
สิริธัญญา
อาจารย์แปะทุกผู้ทุกคนหัวมหาเกิดลงมาบูชาอาจารย์แปะไม่ได้ขาดพระพุทธเจ้าเตเมพุทธังพุทธกิเลสตังมังคันนักตาโตเตเมตังอ้าวขอรักอาจารย์แปะหลวงอาจารย์แปะเที่ยง
จิตเยอะมากจริงๆเฉพาะมวลสารนี่ก็ถือว่าเป็นที่สุดแล้วนะโยมนะวันนี้ใคร มีโอกาสก็ จองได้ก็จองและใครที่มาในวันนี้รู้สึกว่าจะได้รับด้วยดีใช่ไหมหลวงพ่อจะได้รับด้วยนะโยมนะอย่าเพิ่งรีบกลับกันล่ะ เอาอย่าง นะโมโพธิสัตโตอาคติมายะอิติภควา ลูกนะนี่แหละ พญาต่อนะจะได้เงินทองจะได้ไม่ขาดสายต่อเข้ามาตลอดนะ เอากราบนมัสการหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนี่ยอดพระเกจิอาจารย์วันนี้โอ้วัดสว่างมีแต่ยอดเกจิ
อาจารย์อิดถึงไหนแล้วอาจารย์อิดนะ
มี
อาจารย์อิดถึงไหนอะ
หลวงพ่อออสวัดสายใหม่นะครับ
หลวงปู่ขำมาจากมหาสารคาม อายุร่มร้อย มาแล้วหลวงพ่อสมบูรณ์ไม่มา เราบันบอง ดูจะต่างได้ เดี๋ยวนะ วัดตะเคียน วัดตะเคียน มน เดี๋ยวด้านในก็พระนั่ง ท่านเจ้านายมาดิธินภัทรโยมขอไป
ทำหน่อยครับ
มาถึงพอดี ครับ
มาตั้งหลายมือแล้ว เอาเข้าไปคือว่าปิดคือว่าเปิดโทรศัพท์อ่ะ
สารสินไหมนะ พ่อเมตตา ขอไป
ครูบากฤษณะมาแล้วนะครับ
วตสังขาราอุปาทวยธรรมโย อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข ยะถาวาริวหาปุราติปุเรนติ สัพพโลโค วินัสตุมานภวะตว ภวะตุสัพ พลังรักขันตุสัพพเทวตา พระพุทธานุภาเวนัสทธาสุ ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตา พระธัมมาโสติภวันตุเต
อาจารย์ธีรพัฒน์นะ เดินมายืนข้างบน อาจารย์แขกอ่ะ อาจารย์ธีรพัฒน์นะที่พ่อหลวงพ่อสมเด็จเอามาสองเล่มเดี๋ยวให้กลุ่มที่เวลาจุดพระด้วยพระเกจิ มันมีเล่มเดียวหาไม่ดี
ปัญจสหัสเกปัญจสัสสหัสสานินามามิสิรสา หังเตสังธัมมันจะสัง ปัญจอาทะเล ปัน อเนกาอันตรายาปิวินัส ตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญ จตุเวสติสหัน ตัสสะสะสะ อันนริโย
นี่ก็คือบรรยากาศงานพุทธาภิเษก วัดสว่างอารมณ์นะครับ ซึ่งรวมเกจิอาจารย์ มา ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับ ถือว่าเป็นพิธียิ่งใหญ่นะครับ เป็น วัตถุมงคลหลวงปู่ทวดนะครับ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ